คือเรื่องของเรื่องอ่ะเฟิร์นอ่ะเคยตัดชุดมาก่อน เรามีประสบการณ์ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับการตัดชุดอะไรอย่างเงี้ยวันที่ไปลองจ้ามันแหวกถึงนี่ดิฉันก็แบบโทษนะคือให้เปิดอะไรก่อนก็คือแบบคือเฟิร์นอ่ะสั่งเชิ้ตไป2ตัวกับกระโปรงก็คือเดี๋ยวต้องลองเนาะเสื้อผ้าใส่เล่นล่ะเก๋ๆสวัสดีค่ะหมอเฟิร์นเองจะใครล่ะนะคะสวัสดีวันนี้เฟิร์นอยู่ที่นานาแฟชั่นนะคะคือจริงๆมีภารกิจแหละก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเฟิร์นอะต้องไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ฟังไม่ผิดเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะก็คือเพื่อนผู้หญิงแต่งงานกันไปหมดแล้วเหลือแต่เพื่อนผู้ชายก็เลยแบบเฮ้ยมันก็ให้กิมมิกมาว่ามึงกรุณาไปตัดกระโปรงมาด้วยนะกูอยากได้สีนี้ซึ่งสีเนี้ยขายในท้องตลาดบ่มีดิฉันก็เลยตามหาเพื่อนที่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เปิดร้านอยู่ที่นี่รู้สึกจะ40 ปีแล้วมั้งที่เขาเปิดไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะไม่รู้40หรือ60จำเลขไม่ได้ทีนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าเขาก็บอกว่าเข้ามา fitting ก่อนก็ได้อะไรเงี้ยตัดชุดอ่ะมันไม่เลวร้ายอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็เลยลองมาแต่จริงๆอ่ะวันนี้เป็นวันที่เฟิร์นจะต้องมาเขาเรียกว่ามา fitting ชุดเนาะก็คือมาลองชุดจริงๆครั้งที่แล้วอ่ะมาลองเรื่องปรับแก้ไปแล้วแหละแต่ว่าวันนี้มาลองของจริงนะคะแต่ว่าก็จะได้เห็นว่าแบบมีการแบบปรับสูทว่าสูทเนี่ยจะต้อง fitting ยังไงเขาจะปรับแก้ยังไงบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อว่าจริงๆอ่ะเฟิร์นไม่ได้ตัดชุดเดียวเฟิร์นตัดหลายชุดไป มากัน โอเคนี่คือคุณนวินนะคะเป็นเจ้าของร้าน สูทเขาเนียบมากสังเกต
เดี๋ยวเห็นผลงาน
<laughs> เดี๋ยวรอดูผลงานเนาะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะเฟิร์นอ่ะเคยตัดชุดมาก่อนแต่ตอนนั้นอ่ะได้
เหมือนได้ผ้ามาแล้วเพื่อนก็เลยให้ไปตัดเป็นกระโปรงใช่ปะแล้วก็แบบไปให้เขาดูเว้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็บอกอ๋อตัดได้ค่ะสบายมากวันที่ไปลองจ้ามันแหวกถึงนี่ดิฉันก็แบบโทษนะคือให้เปิดอะไรก่อน
อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเรามีประสบการณ์ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับการตัดชุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ก็คือซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปก็คงได้แหละ แต่ว่ารอบที่แล้วที่มาคือช่างน่ารักมากเขาก็แบบเหมือนปรับแก้ให้ด้วยนะคือดิฉันไปหาแบบมาจากในอินเทอร์เน็ตเว้ยแล้วก็แบบ คือชุดมันก็แบบมีความรัดรูปนึกออกไหมฉันก็รู้สึกว่าฉันใส่คงสวยแหละแต่พอมาเข้าจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการแบบปรับให้เข้ากับสรีระคนอะไรเงี้ยก็คือเรื่องของเรื่องไม่ได้ตัดแค่กระโปรงตัวเองตัดชุดใส่เล่นอยู่บ้านด้วยเดี๋ยวให้ดูชุดใส่เล่นอยู่บ้านนะเธอจริงๆเก๋ๆเนี่ยวันนี้ได้เห็นของจริงน่าจะโอเคนะคะก็คือแบบคือเฟิร์นสั่งเชิ้ตไป2ตัวกับกระโปรงก็คือเดี๋ยวต้องลองเนาะเสื้อผ้าใส่เล่นล่ะเก๋ๆ <laughs> อันนี้เป็นชุดที่ต้องใส่ไปเพื่อนเจ้าบ่าว แต่ว่าหลวมไปนิดนึงตรงช่วงเอวเนาะเดี๋ยวให้พี่เขาเก็บเข้าให้ โอเคค่ะ แต่อันนี้เสื้อแบบดีมากเลย เพราะว่า เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าคือวันที่ลองกับคุณส้มอ่ะลองกับช่างอ่ะคือเฟิร์นอ่ะนมเล็กผู้หญิงนมเล็กเรามีปัญหากันทุกคนนะคะยกเว้นใครไปเสริมมาแล้วก็คือช่างเขาเลยแบบว่าเดี๋ยวเขาเก็บให้แบบเวลาใส่แล้วมันดูรัดแล้วดูเหมือนมีหน้าอก ดีมากเลยเธอจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่ดีไปไหมได้ไหม นะ สวยไหมอันนี้เป็นงานเย็น เขา
มีกี่ชุดทั้งหมด
ฮะ คือชุดที่ไปงานอะมี2ชุด ก็คือชุดเมื่อกี้ที่เป็นกระโปรงสีแบบน้ำตาลเหมือนคุณครูเลยเนาะใครเลือกธีมให้มันวะฉันก็งงอยู่แต่ว่า
คือข้าราชการหรือเปล่า
แล้วก็แบบเป็นชะนีตัวเดียวที่แบบว่าคนอื่นเขาก็ใส่กางเกงก็เลยบอกว่าข้าราชการแหละเนาะนึกออกปะแต่ว่าอันนี้งานเย็นเขาบอกว่าเป็นสีแบบส้มส้มอิฐอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบไปหาเดรสมาทีเนี้ยก็คือตอนแรกอ่ะอันเนี้ย มันจะต้องไม่มีคาดหลังทั้งสองอันนี้ใช่ปะ ก็คือเอาทรงมาให้ช่างเขาดูอ่ะ ตรงเนี้ยมันยาวไปเขาก็เก็บขึ้นบอกว่าถ้ามันขึ้นมาแบบสูงหน่อยประมาณเนี้ยมันจะทำให้ช่วงตัวมันดูแบบเขาเรียกว่ามีหน้าอกอ่ะ มันดูไม่ยาวดูไม่ล่นแล้วข้างหลังก็คือแบบเขาก็เก็บให้ถึงตรงนี้ใช่ไหมล่ะบอกว่าถ้ามันลงต่ำกว่านี้ไปอ่ะมันก็ไม่สวยอะไรเงี้ยแล้วก็ข้างหลังอ่ะเหมือนตอนแรกมันเปิดมันไม่มี แกฉันไม่ได้หุ่นฝรั่งไงนึกออกไหมนมก็ไม่มี <laughs> บอกว่าเดี๋ยวทำสายคาดมัดเป็นโบไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเก็บมันเข้าทรงกว่า
แต่ว่าพอตัดเสื้อผ้าที่มันเข้ากับเราแล้วมันจะเป็นมันดูพอดีเลยนะ
ใช่มันดูพอดี
มันไม่เหมือนไปซื้อ
ดูสิฉันดูเป็นคนมีสะโพก <laughs> คนดูมีเอวนะคะ อันนี้ก็คือใส่ไปงานแต่อีกอันนึงก็คือกะว่าเฮ้ยตัดแล้วใส่ไปทำงานดีกว่าเก๋ๆตัดเล่น เดี๋ยวให้ลองเดี๋ยวลองให้ดูเดี๋ยวลองให้ดู สีนี้น่ารัก
สีคลินิกหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
สีคลินิกหรือเปล่า
ใช่สีคลินิกก็เลยแบบว่าอุ๊ยอีฟรู้ได้อย่างไร ไม่ได้จะใส่ไปคลินิกนะใส่เล่นไม่ใช่ล้อเล่นนะใส่ไปคลินิกกันแหละสวยไหม เวลาเดินไปเนาะก็คือถือป้าย Living Clinic <laughs> สวยเนี่ย เนี่ยก็คือว่าจริงๆอ่ะเราจะเห็นแค่แบบเหมือนเวลาเราตัดซื้อเสื้อผ้ามาใช่ป่ะมันก็จะเห็นแค่งานข้างนอกว่าใส่สวยไม่สวยใช่ไหมคือความใส่สบายมันจะอยู่ที่งานข้างในด้วยดูเขาเก็บงานข้างในเธอ ดู ข้างในก็คือไม่มีตะเข็บแบบ ได้รุ่ยเลยจ้า ดูขอบนะคะดู คือเย็บดีมากอะดูดิ เขาเก็บงานเนียบมาก happy ไหม เดี๋ยวค่อยไปว่าเรื่องค่าเสียหายเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวอันนี้ให้เขาส่งให้เขาก่อน โอเคค่ะ
ที่เฟิร์นตัดไปก็วันนี้หลังจากที่ลองแล้วก็รับ
โอเค
เดรสกับเสื้อเชิ้ตกลับไปได้
โอเค
เดี๋ยวกระโปรงเราแก้ให้แล้วก็วันจันทร์ส่งไปให้ออฟฟิศเฟิร์น
โอเคได้ขอบคุณมาก
ก็ทั้งหมดเสร็จภายในไม่เกินอาทิตย์
โอ้ใช่คือเฟิร์นอะจะบอกว่าเฟิร์นมาวันที่เท่าไหร่10 กว่าปะ13อะคือเฟิร์นมาเลือกผ้าส่งแบบเนาะวัดตัว18คือเป็นวันที่เฟิร์นมา
ใช่
fitting ก็คือไม่ได้มาเป็นรูปร่างนี่นะอันเนี้ยคือ fitting รอบแรกไปแล้วคือจริงๆอะมันต้อง fitting 2รอบคือ fitting รอบแรกอะเขาจะยังไม่ได้เย็บแบบปิดอย่างนี้นะคะเราจะต้องมาดูว่าแบบ เอวเข้าไหมตรงไหนหลวมไปตรงไหนเราอยากได้ขึ้นตรงไหนเราอยากได้เข้ากระโปรงยาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแหวกไม่แหวกแหวกสูงไหมใครอยากได้แหวกสูงก็เอาเลย <laughs> ใครอยากได้แบบ แหวกประมาณนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนั้นมาเก็บงานครั้งแรกก่อนเสร็จปั๊บวันนั้น18เนาะ
ใช่
แล้วก็เนี่ยจากวันที่18มาวันนี้22ก็คือ4วันเอง4วันก็คือเขาเย็บเสร็จเรียบร้อยละก็คือวันนี้เป็นวัน fitting รอบที่2ก็คือว่าตรงไหนที่เรารู้สึกว่าแบบอยากจะได้เพิ่มหรือว่าลองไอจากงาน fitting รอบแรกอะสมมุติว่ามันโอเคแล้วอย่างเงี้ยอย่างเสื้อเชิ้ตกับเดรสก็คือเฟิร์นรับกลับเลยแต่อย่างกระโปรงเมื่อกี้มันยังมีหลวมอยู่นิดหน่อยใช่ไหมก็คือเขาก็จะแก้ให้รอบที่2ก็จะเห็นว่าแบบโอเคแล้วเป็นรูปเป็นร่างอะไรเงี้ยก็คือถ้าเสร็จก็คือรับกลับได้ก็ fitting แก้ให้2รอบเนาะ
ใช่ก่อนที่เฟิร์นรับไปเนี่ยเราก็มีจดข้อมูลไว้หมดละ
อ๋อว่าแบบตอนแก้ final fit
ไซส์ อะไรใช่คือ pattern อะตอนนี้เก็บไปละครั้งหน้าสมมติเฟิร์นจะเข้ามาตัดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
สมมติเป็นเสื้อเชิ้ต ถ้าไม่สะดวกเข้ามาก็โทรมาได้เลยว่าเฮ้ยเอาเสื้อแบบเดิมนะผ้าเหมือนเดิมคือเราสามารถทำเสร็จได้เลย
อ่า อ๋อโอเค
มีข้อมูลเก็บไว้หมดแล้วถ้าอยากดูสีมากขึ้นเราก็ส่งไฟล์ให้ดูได้คือมี digital file อยู่แล้วก็เลือกผ้าออนไลน์ได้เลย
อ๋อก็คือไม่ต้องเสียเวลาเข้ามา
ใช่กระดุมอะไรก็ส่งให้ดูได้หมดเลือกได้หมดที่บ้าน
วิเธอกระดุมสนุกมากเธอรู้ไหมว่าฉันมีเชิ้ต2ตัวเมื่อกี้ฉันลอง2ตัวเลยนะก็คือกระดุมมันคนละสีเว้ยกระดุมน่ารักมากให้ดูกระดุมไหมมาขออนุญาตนะคะ
อ่ะ
อันนี้คือแค่แบบเบื้องต้นใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่า
ยังมีมากกว่านี้
จริงๆเขามีมากกว่านี้นะคะแต่ว่าคือมันสามารถเอามาลองกับผ้าได้คือตอนแรกอ่ะมันจะมีกระดุมบางอันอ่ะที่เฟิร์นแบบเฟิร์นชอบมากอันนี้น่ารักมากเห็นป่ะเนี่ย แกถ้าวางกันสีแต่ว่าคือ คุณนวินเขาก็ช่วยเลือกว่าแบบอันไหนมันเหมาะกับชุดที่เราจะเอาไปใส่แล้วก็ใส่แบบไหนแล้วมันจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาวางใช่ปะเธอก็จะเห็นอย่างตอนแรกเราเลือกใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะ พอวางมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนเรียบๆใช่ไหมแต่แบบพอวางเห็นไหม มันจะมีเลือกขอบสีน้ำเงิน มันก็จะสวย คือถ้าแบบนี้เราอาจจะต้องแบบหากางเกงหรือหาเสื้อที่มันเข้ากับกระดุมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ว่าเวลาใส่มันจะดู matching กว่า แต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย คือเราสามารถใส่กับกางเกงตัวอื่นก็ได้อะเป็นกางเกงดำหรือว่าเป็นสีอื่นโทนอื่นได้ ก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ไอ้พวกนี้ก็ใส่ติดพวกตามกระดุมสูทอะไรพวกนี้ได้หมดเลย
อันนี้คือเสื้ออย่างเดียว ถ้าเป็นกระดุมสูทก็คือจะอยู่ฝั่งนั้น
อ๋ออันนี้เสื้อ อ๋อเออ
เขาจะมีให้ดูอีกสูทก็มีเยอะ มีให้เลือกเยอะ แต่ว่าถ้า basic อย่างเงี้ย
อืม
ก็ จะเป็นสีพื้นอย่างเดียวก็คือว่ามีดำมีกรมมีเทาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
บางคนถ้าใส่เสื้อนอกแบบใส่กับจีน casual อะไรเงี้ยก็จะมีกระดุมที่เขาใช้กระดุมมุกกัน
อ่า อืม
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช้กระดุมมุกอย่างเงี้ยใส่แล้วมันก็ดูเด็ดดูสวย
อ๋อเออเออเออแต่มันดูเด็กจริง
คือกระดุมพวกนี้ไม่ใช่พลาสติก คือเป็นกระดุมเขา
อ่ะ
ซึ่งใส่แล้วอะถ้าคนที่ใส่สูทบ่อยหรือว่าตัดสูทบ่อยเนี่ยจะรู้ว่ามูลค่ามันสูงมาก คือบางคนเนี่ยดูกระดุมก็รู้เลยว่าสูทเนี้ยไม่ได้ซื้อตามห้างแน่นอน
อืม เออเป็นไงล่ะ <laughs> โอเคได้เพราะว่าเฟิร์นก็น่าจะมาอีกรอบแหละจริงๆ
มั่นใจแน่นอนแน่นอน
<laughs> ร้านอยู่ที่ลืมบอกร้านเลยร้านเขาอยู่ที่นานา คือถ้ามาทาง BTS อ่ะ มันจะต้องลงสถานี BTS นานาแล้วก็ลงมาทางฝั่งที่เป็น Q House ลงมาเสร็จปุ๊บก็คือเดินมาทางสุขุมวิทซอย6อ่ะก็เข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงงั้นเฟิร์นฝากหน่อยนานาแฟชั่นอยู่ตรงไหนถ้าเกิดว่ามา
โอเค ร้านก็อยู่สุขุมวิทซอย 4 แต่ทะลุเข้าซอย 6 นะครับ ถ้าเข้ามาอย่างที่เฟิร์นบอกจากนานาเนาะ
อ่า
BTS ก็เดินเข้ามาฝั่ง
อือฮึ
Q House แป๊บเดียวก็ถึง ถ้า search บน
อ่าฮะ
Google Map ก็ขึ้นเลย ร้านก็จะตาม หมุกเลย มันไม่ได้ว่าตำแหน่งผิดอะไรอย่างนี้
อ่า โอเค
ก็โทรเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าไม่สะดวกโทรเข้ามานัดได้เลย ถ้าผมไม่อยู่เองก็เดี๋ยวจะมี staff ดูแลให้แน่นอน
ก็อันเนี้ยเป็นจริงๆน่าจะนับเป็นครั้งที่3ของเฟิร์นแล้วที่เฟิร์นแบบมาตัดชุดเองอะนะคะซึ่งเฟิร์นว่า กว่ามันจะมาเป็นชุดเดรสที่แบบเราจะใส่ได้หรือว่าเสื้อผ้าที่เราจะใส่อะมันเฟิร์นว่ามันมีรายละเอียดหลายๆอย่างเหมือนกันนะเนื่องจาก1หุ่น2สรีระ3ความชอบส่วนบุคคลอย่างเงี้ยไหนจะเลือกผ้าไหนจะเลือกสีไหนจะเลือกลักษณะผ้าไหนจะเลือกแบบเสื้อผ้าเลือกแบบอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือตะเข็บได้ ตัว กระดุมอย่างเงี้ยค่ะก็คือรายละเอียดเยอะมากพอทำเสร็จปุ๊บช่างฝีมือช่างก็สำคัญคือถ้าช่างไม่มีประสบการณ์อะแล้วช่างเขาแบบไม่เข้าใจสรีระหุ่นอะคือเขาไม่มีประสบการณ์ในการที่จะแบบเฮ้ยหุ่นแบบเนี้ยควรจะตัดตรงนี้มากขึ้นนะควรจะเอาเอวเข้ามากขึ้นควรจะดึงข้างหลังขึ้นเพื่อให้เราใส่แล้วดูดีอะ ถ้าเขาไม่มีตรงเนี้ยหรือประสบการณ์เขาไม่พออะเฟิร์นว่าอันเนี้ยมันจะทำให้สุดท้ายแล้วมัน fail สำหรับการตัดเสื้อผ้าแต่ว่าอันเนี้ยเฟิร์นมาที่เนี่ยเฟิร์นค่อนข้างประทับใจเพราะอย่างที่บอกอันนี้เป็นครั้งที่3ใช่ปะ2ครั้งแรกอะเฟิร์น fail แต่รอบเนี้ยเป็นรอบที่เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นโอเคมากกับการตัดชุดเนี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างแต่ว่าเฟิร์นว่าเร็วมากเลยนะสำหรับที่นี่ในการแค่แบบประมาณ ไม่ถึง 10 วันที่เขาทำให้เฟิร์นเสร็จได้ประมาณขนาดนี้ก็เฟิร์นถือว่าเขา professional มากๆเลย เนาะโอเค แล้วก็มีค่าเสียหาย
คุ้มไหมกับการ
โอเค แล้วก็มีน้องถามว่าคุ้มไหมที่ตัด เฮ้ย เอาจริงปะพี่ว่าคุ้ม คืออย่างนี้ ต้องบอกก่อนนะ ค่าเสียหายเฟิร์นอะ สูท2เซต สูทก็คือทั้งสูทเมื่อกี้ที่เฟิร์นลองเนาะ แล้วก็ทั้งตัวกระโปรงที่เป็นสีเดียวกันนะคะ แล้วก็เชิ้ตอะ2เซตนั้นอะ มีเสื้อกับสูทสองเซตใช่ปะเดรส2ตัว กระโปรงอีก1ก็รวมแล้วเบ็ดเสร็จเหมือนจะเป็น5ชุด แต่ว่าชิ้นจำนวนชิ้นก็ประมาณเกือบ10อะไรเงี้ย ประมาณ10ป่ะ เฟิร์นโดนค่าเสียหายไป 30,000 30,000 นิดนิดอ่ะแต่อันเนี้ยคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย 30,000 นิดๆหารออกมามันแพงนะหมออะไรเงี้ยแบบจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ลักษณะของผ้าด้วยค่ะ คือเฟิร์นอ่ะเรื่องมากเฟิร์นอยากได้ผ้าสีนี้สีพิเศษ อยากได้หนาประมาณนี้นึกออกไหมแต่คือจริง ๆแล้วอ่ะถ้าตัด standard อ่ะเอาจริงปะอย่างกระโปรงอ่ะอีฟเห็นกระโปรงที่พี่ใส่ตัวเดียวที่ใส่กับตัวเสื้อเชิ้ตใช่ไหมตัวนั้นอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับเราไปซื้อห้างอ่ะ จริง ๆอ่ะราคาเท่ากันเลยนะ คือ เอางี้มันไปแพงที่สูท แต่ว่าอย่างเดรสที่ใส่เมื่อกี้ ก็คือปกติเฟิร์นไปงานอ่ะเฟิร์นจะไปเช่าชุดมาใส่ ซึ่งชุดหนึ่งเวลาเราใส่ก็จะประมาณ 2,000 ในการเช่าถ้าเป็นแบบแบรนด์หรือถ้าเป็นแบบผ้าดีแบบนี้ อันเนี้ยเฟิร์นตัดเอางี้นะ 4,000 ซึ่ง 4,000 อ่ะเป็นของเราแล้วมันใส่ everyday look ได้อ่ะเฟิร์นว่ามันคุ้มที่จะทำอันนี้ก็ อาจจะอยู่ที่แบบมุมมองเนาะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าแบบเฟิร์นก็ได้นะคือถ้าใช้ผ้าที่ถูกกว่านี้หรือผ้าที่แบบอยู่ในไทยหรืออาจจะความละเอียดน้อยกว่านี้ก็คือราคาก็ถูกกว่า ซึ่งถ้าราคาถูกกว่าแกไปดูเดรสตามห้างอ่ะบางที่มันก็ 4,000 กว่าเว้ยซึ่งถ้าแกมาตัดผ้าแบบนั้นแล้วมาตัดแบบเนี้ยถ้ามันตกราคาแบบ 2,000 กว่าหรือ 3,000 อ่ะมันก็คืออันนี้มันคุ้มกว่าปะเพราะอันเนี้ยแกได้แบบที่แกอยากได้และแกก็ได้แบบนมเล็กอ่ะเพิ่มนมหน่อยอยากได้เอวคอดแกก็บอกเขาเอาเอวคอดหน่อยอย่างเมื่อกี้ตอนลองสูทอยากได้สะโพกผายค่ะรู้สึกว่าตัวเองแบบมันเตี้ยมันแบบมันตรงไปอย่างเงี้ยเขาก็ทำให้ได้คือถามเฟิร์นว่าคุ้ม นั่นแหละก็ลองดูเนาะถ้าใครสนใจก็มาที่นี่ได้นะเดี๋ยวไว้มาตัดใหม่อีกแน่นอนก็เดี๋ยวจะไว้จะมาให้ดูเหมือนกันนะ
หรือว่าเอา
อีกไหมมันดูตัดตรงไป ก็เลยรู้สึกว่ามันทื่อในปลายมันเฉยๆค่ะ โอเค ยังไงเฟิร์นฝากช่อง fernzhou ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบก็หรือว่าอยากมีคอมเมนต์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเฟิร์นได้ไปที่ไหนหรือมี experience ใหม่ๆ มีแบรนด์เนมที่อยากจะแนะนำ <laughs> เดี๋ยวไอ้เฟิร์นจะไปถ่ายมาให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวมี plan อยากจะซื้อของอยู่เหมือนกัน โอเค ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย